สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามการฟื้นฟูแบตกลุ่มนี้กันต่อนะครับผมแบตคู่นี้จะเป็นแบตเตอรี่ เอ็น สองร้อย นะ จากคลิปที่แล้วนะ ได้ทำการตรวจเช็คนะ แล้วก็วัดค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดนะ แล้วก็ดูแผ่นไปแล้วนะ ไม่แน่ใจว่า ค่าที่ได้เนี่ยหลังทำเสร็จเนี่ยจะโอเคไหมนะ ก็ตอนนี้ใช้เครื่องเชื่อมโมนะของ สองค่ายเลยนะ เพราะว่ามีสองลูกพอดีนะ ใช้เครื่องเชื่อมโมของค่ายพิพรแล้วก็ค่าย Hurt Modify นะทำพร้อมกันเลยนะ ปรับการทำงานที่เหมือนกันนะ ก็คือเป็นการชาร์จด้วยระบบพันนะ ก็คือมีช่วงยกแล้วก็ช่วงเลี้ยงกระแสเราดูเครื่องนี้ก่อนนะ โวลต์อยู่ประมาณ สิบสี่จุดหก ช่วงพีคอ่ะแล้วก็ลงมาอยู่ที่ประมาณอ่า สิบสี่จุดห้า แล้วก็ช่วงที่ขึ้นไปเนี่ยกระแสอยู่ประมาณ สิบ แอมป์นิดๆนะ นี่เห็นไหม ทีนี้มาดูฝั่ง Hurt Modify นะ ก็จะทำงานคล้ายคลึงกันนะ ปรับโหมดการทำงานที่เหมือนกันนะ ช่วงที่เลี้ยงกระแสนะ ก็จะลงมาอยู่ที่ประมาณไม่ถึง สิบ แอมป์นะ แต่ช่วงที่ขึ้นไปก็ประมาณ สิบ กว่านะ แล้วก็โวลต์อยู่ที่ไล่ๆกันประมาณ สิบสี่จุดห้าจุดหก นะ ประมาณนี้นะ นะ เสียงพัดลมดังสนั่น แล้วก็พัดลมเป่าไอน้ำกรดด้วยนะ อาจจะเข้ากล้องนิดนึงก็ขออภัยนะ ตอนนี้ก็ ทำการชาร์จในลักษณะเดียวกันนะ เพราะว่าแบตมาด้วยกันนะ แต่ว่าเครื่องของค่ายพิพรจะชาร์จแบตลูกนู้น ลูกนี้นี่ ลูกที่เป็น สายคีบใหญ่ๆนะ ส่วนสายคีบอันนี้เป็นของเครื่อง Hurt Modify ก็คือชาร์จลูกนี้นะ ลูกนี้ค่อนข้างดีกว่าลูกนู้นนะ ลูกนู้นก็ค่า ซี ซี เอ น้อยกว่า เพราะว่าน่าจะอยู่ฝั่งบวกนะ ฝั่งขั้วบวกของอ่าระบบไฟรถบัสนะ ลูกนี้ก็ค่า ซี ซี เอ เยอะกว่า แต่ว่าทำการชาร์จเหมือนกันนะ ก็คือกลับปรับเป็นช่วงพันยก แล้วก็เลี้ยงกระแสไว้นะ นี่ตามนี้ โวลต์ก็ตามนี้เลยนะ ตามหน้าเครื่องเลยนะ นะ แล้วให้ดูเข็มกระแสชัดๆ นี่ นะครับ ประมาณนี้นะ ทำการฟื้นฟูไปพร้อมกันนะ ทีนี้เดี๋ยวจะทำการฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะ จนกว่า จะได้ค่าที่เราต้องการนะ ก็คือค่าความถ่วงเฉพาะได้นะ ตอนนี้ทำการเติมน้ำกลั่นนะ เติมน้ำกลั่นให้เต็มทุกช่องนะ ให้ได้ระดับทุกช่อง ลูกนี้น้ำกลั่นค่อนข้างยุบเยอะกว่าลูกนี้ ลูกนี้ยุบประมาณสองช่องก็คือช่องนี้กับช่องนี้นะ นี่มีคราบน้ำอยู่ผมเพิ่งเติมไป แล้วก็ลูกนี้ทุกช่องเลย น้ำยุบ นะ เกือบแตะแผ่นเหมือนกันนะ เกือบแตะแผ่นนะ ยังดีว่าไม่ถึงแผ่น ถ้าถึงแผ่นเมื่อไหร่อ่ะเรียบร้อยเลยนะ แผ่นมีโอกาสเสียหายนะ แต่ว่าเจ้าของรถก็ ส่วนมากรถอ่ะรถจอดนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีงานฮะ รถบัสช่วงหลังๆไม่ค่อยมีงาน ก็มีเรื่องของโควิดนี่แหละนะ ทำให้ไม่ไม่ไม่มีงานนะ แต่พอช่วงนี้มีงานนะ ก็เลยจะเช็ครถแล้วก็เปลี่ยนแบตนะ ตามที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะทำการชาร์จนะ ด้วยไฟ นะ ตามนี้เลยทั้งกระแสและแรงดันนะ นี่ กระแสก็สิบกว่านะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับแบตลูกใหญ่ก็ชาร์จอยู่ประมาณสิบแอมป์นะ ก็ถือว่า ไม่เยอะนะ ที่ต้องชาร์จแบบนี้ก็คือจะช่วงอ่ามีช่วงกระแสลดนะ แล้วก็ยกเป็นช่วงๆเนี่ยก็คือเพื่อลดความร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการชาร์จนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอัดกระแสเพียวๆ แช่ยาวๆเนี่ย แผ่นธาตุมันมีโอกาสร้อนนะ ความร้อนเกิดขึ้นได้เยอะกว่านะ แต่ถามว่ามันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ มัน แล้วแต่สูตรการฟื้นฟูแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมประเมินประมาณนี้ ยังไม่ได้ใช้การขยี้ซัลเฟต ยังไม่ได้ใช้ ความถี่เข้าไปนะ เพราะว่าดูจากแผ่นแล้วอายุของแบตค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดว่าเราอัดความถี่เข้าไปเนี่ย โอกาสแผ่นเสียหายมีนะ ก็เลยใช้เป็นการยกพันความ อ่า อ่า การการยกพันของกระแสดีกว่าพอแค่นี้นะ เพราะว่าตอนนี้แบตมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นมาแล้วนะ แบต จี เอส ค่อนข้างทำง่ายนะ เสียงลมเข้าขออภัยนะ นะ นี่เห็นไหม ปฏิกิริยามาทุกช่อง นี่ นี่ ยังไงก็ฟื้นครับ นี่ ได้แน่นอนนะเดี๋ยวดูลูกนี้กันบ้างนะ อ่า ผมว่าทำง่ายนะ เพราะว่าผมทำมาตั้งแต่เด็กแบต จี เอส เนี่ยทำง่ายสุดละ แล้วก็ เอฟ บี เอฟ บี แต่ก่อนไม่ค่อยมีอ่ะ สมัยเด็กผม ไม่ค่อยเจอ เอฟ บี น้อยมาก แต่ จี เอส เนี่ยอยู่อยู่มานานมากแล้ว อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะ เพราะว่าคือ อันนี้คีบชาร์จไปได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ แล้วก็มาอัดคลิป นะ หลังจากทำการเติมน้ำกลั่นนะ ให้ได้ระดับทุกช่อง แล้วก็ทำการชาร์จตามปกตินะ ตามที่ได้เล่าไปนะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่สนใจในการฟื้นฟูแบตก็สามารถหาดูได้ในตามกลุ่มนะ แล้วก็ Facebook ของผม รวมถึง YouTube Channel นะ วิชาโซล่าร์เซลล์นะ ผมก็จะเอาไปลงไว้เหมือนกัน กลุ่มต่างๆที่ผมไปลงก็สามารถติดตามได้ตั้งแต่ต้นนะ ถ้าหาไม่เจอก็ลองเข้ามาดูเฟซส่วนตัวผมก็ได้ ก็มีไว้ มีลงไว้เหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ